ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการสกลเดชวาไรตี้นะครับเวลาดีๆมีสาระประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนผู้ใจบุญนะครับวันนี้ผมสกลเดช
และน้องจิ๊บบาเรตี้นะคะ ได้อยู่ที่วัดด่านเหนือนะคะตำบลภูผาหมอกอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ครับมีสาระดีๆจะบอกแก่สาธุชนคนใจบุญนะครับวัดนี้ยังขาดปัจจุปัจจัยอีกมากมายนะครับบรรลุบำรุงศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองนะท่านใดที่มีจิตศรัทธาและแรงบุญทั้งหลายขอเชิญนะครับมากราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เมตตาปราณีแห่งวัดด่านเหนือแห่งนี้ตำบลภูผาหมอกอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับมีสาระดีๆประโยชน์มากมายเราสองคนมาถึงวัดแล้วเดี๋ยวเราไปกราบนมัสการหลวงพ่อว่าภายในวัดมีอะไรกันบ้างนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะหลวงพ่อกำลังจะสร้าง สิ่งต่างๆภายในวัดให้เจริญรุ่งเรืองนะเดี๋ยวได้กราบพระเดชคุณหลวงพ่อว่าภายในวัดมีอะไรกันบ้างนะน้องจิ๊บนะ
ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวเราไปกราบนมัสการหลวงพ่อข้างในเลยนะคะ
ครับผมเดี๋ยวตามน้องจิ๊บไปกับผมไปนะครับผมครับ เอาละครับเดี๋ยว
ก็ขอเจริญพรบรรดาญาติโยม ทุกศาสนิกชนทุกท่านอาตมาภาพพระครูสมุนัทขันติมโน วัดด่านเหนือตำบลภูผาหมอกอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ก็อยากจะมาบอกบุญกับบรรดาญาติโยมกับทางวัดด่านเหนือของเรา ซึ่งเป็นวัดอยู่ในเขตอำเภอกันทรลักษ์อยู่ติดชายแดน ของประเทศกัมพูชาเพราะฉะนั้นจึงขอบรรดาญาติโยมทุกท่าน ผู้มีจิตศรัทธาอยากจะมาร่วมในการสร้างองค์พระพุทธรูปเพื่อประดิษฐานไว้สักการะบูชาเป็นบรรดา สถาสนิกชนที่ได้ มาร่วมในการสร้าง ญาติโยมท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาอาจจะจะมองเห็นองค์พระพุทธรูปที่กำลัง จะสร้างขึ้นเพื่อไว้เป็นที่สักการะบูชาแต่เราบรรดาญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ชาวญาติโยมชาวบ้านด่านเหนือ ได้มีจิตศรัทธาได้พร้อมเพรียงกันเพื่อร่วมสร้างจตุปัจจัยรวบรวมสมทบทุนในการสร้างองค์พระพุทธรูป จำนวนสามองค์ องค์ที่หนึ่ง ที่จะตั้งอยู่ณตรงกลางจะเป็นองค์พระพุทธรูปเก่าแก่ประจำวัดด่านเหนือ ซึ่งได้ก่อตั้ง ตั้งแต่สมัยยังตั้งวัด ยังเป็น สำนักสงฆ์เพราะฉะนั้นจึงขอบอกบุญกับบรรดาญาติโยมทุกท่าน ผู้มีจิตศรัทธาอยากจะมาร่วม บุญกับอาตมา ติดต่อด้วยที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏขึ้นหน้าจอและหมายเลขบัญชีที่ปรากฏขึ้นหน้าจอเพราะฉะนั้น จึงขอ ฝากไปบุญฝากบุญฝากกุศล ไปถึงเหล่าบรรยาญาติโยม ทุกท่าน ทั่วทั่วประเทศสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดด่านเหนือก็คือองค์พระพุทธรูปเก่าแก่ที่ประดิษฐานอยู่ อยู่ณที่ฐานแห่งนั้นก็เป็นองค์พระพุทธรูปเก่าแก่ประจำวัดด่านเหนือเป็นองค์ที่ศักดิ์สิทธิ์ ตั้งแต่ อายุน่าจะร้อยกว่าปีแล้ว ก็เราก็จะ สมทบทุนเพื่อสร้างองค์พระพุทธรูปเพื่อที่จะหล่อหลอม หล่อหลอม แหล่งรวมศาสนิกชนได้มาร่วมกันสร้าง โครงการบวชภาคฤดูร้อนจะเริ่มในวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็อยากเชิญชวนลูกหลานทุกท่าน ผู้ใจบุญ ได้มาร่วมในการ การบวชสามเณรภาคฤดูร้อนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝึกฝนอบรมจิตใจของตนเองให้เป็นเด็กที่ดีในสังคมเด็กในวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้าก็ติดต่อสอบถาม ที่หมายเลขโทรศัพท์ของอาตมาภาพก็ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง ที่ปรากฏอยู่หน้าจอนี้ตอนนี้อาตมาภาพ ก็ในนามเจ้าวาดวัดด่านเหนือตำบลภูผาหมอกอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษจึงบอกบุญกับทุกท่าน แก่เราบรรดาญาติโยมก็ขอเจริญพรนะ
เวลาหมดเวลาแล้วต้องกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนอาทิตย์หน้าพบกับผมใหม่นะสกลเดชวาไรตี้นะครับและรายการดีๆมีสาระประโยชน์ให้แก่สาธุชนคนใจบุญนะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ